สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้จะพาเพื่อนๆเข้าครัวเด้อค่ะเด้อ อ่าสิพาเฮ็ดยำวุ้นเส้นค่ะ ซึ่งมื้อนี้เนาะค่ะเนาะบักนาวมันก็บ่ค่อยมีน้ำเนาะค่ะเนาะอ่าแล้วบัดทีนี้ก็ เลยใส่เป็นน้ำส้มสายชูแทนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสิเฮ็ดเป็นแบบต้มเอาเพราะว่าน้ำส้มสายชูเฮาก็สิบ่ มีรสรุนแรงเกินไปเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิมีส่วนประกอบสิมีน้ำส้มสายชูค่ะน้ำปลาเด้อค่ะเด้อนี่ก็น้ำปลาค่ะ น้ำตาลนะคะ อันนี้ซอสพริกเด้อค่ะเด้อใส่ให้มันเป็นสีสันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็พริกโขลกหยาบเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็มีรากผักชีผสมกับกระเทียมเด้อค่ะ กระเทียมดองบ่ได้ใส่เด้อค่ะ เพราะว่า อ่าอยู่ต่างแดนมันมันหากินยากเนาะแค่จ้าเพื่อนๆอ่า มาร่วมส่วนผสมใส่หม้อได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกก็ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปก่อนหมดเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำปลาจ้า ใส่น้ำปลาเข้าไปนะคะ น้ำตาลจ้า อ่า ซอสพริกจ้า ก็ใส่ประมาณจัก หนึ่งทัพพีก็ได้ด้วยจ้าค่อยเป็นสีสวยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กระเทียมกับ รากผักชีบดจ้า แล้วก็ตามไปด้วย บักพริกสดเด้อค่ะเด้อเอาลงต้มแล้วบักพริกเฮาก็สิบ่ บ่เผ็ดปานใดจ้าก็สิลดลดความเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ จ้าส่วนผสมก็ลงในนี่เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าผู้ใดอยากเผ็ดแห้งก็ใส่บักพริกตามใจชอบเลยเด้อค่ะเด้อกระเทียมผู้ใดมักความหอมของกระเทียมก็ใส่ได้หลายคือกันเด้อจ้าเด้อ วันนี้ก็เฮาก็มาเคี่ยว ด้วยการเปิดไฟพอปานกลางเด้อค่ะเด้ออย่าให้มันร้อนแห้งเดี๋ยวสตาร์ทสตาร์ทไฟกัน อ่าปุ๊บ ไปเลยจ้ะเด้อ There you go. มาแล้วแล้วเราก็ค่อยคนไปนี่นะคะเด้อจนกว่าหม้อมันสิเดือดจ้ะ จนกว่าหม้อมันสิเดือดเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใด อยากใส่ชูรสก็ได้เด้อค่ะชูรสกับรสดีเด้อค่ะเด้ออย่างละนิดละหน่อยใส่หลายเฮาก็แซ่บหลายคือว่าละจ้ะอันนี้คือแบบสูตรสำหรับคนที่แบบบ่มีกระเทียมดองเนาะค่ะเนาะอยู่ต่างประเทศก็หายากแน่ จ้ะคันเฮาแต่ว่าคันผู้ใดบ่มักน้ำส้มสายชูเนาะค่ะเนาะเวลาเฮาต้มนี่เฮาห้ามใส่น้ำส้มสายชูจ้ะใส่แต่ส่วนประกอบอื่นๆที่บอกไปเนาะค่ะเนาะ แล้วหลังจากนั้น ก็จังค่อยบีบบักนาวใส่เด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะค่อยต้มไป พอมันหม้อเดือดแน่เฮาก็ผ่อนไฟลงเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆอ่าเวลาเฮาต้มแม่นบ่ค่ะคันเฮาใส่สารอ่าน้ำส้มสายชูเนาะค่ะเนาะกลิ่นมันก็สิออกไปแน่เนาะค่ะเนาะกลิ่นมันก็สิหายไปจ้ะกับกลิ่นน้ำปลาก็สิบ่แรงเด้อค่ะเด้อ อ่าหม้อเริ่มจะ อ่าสิเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะค่อยคนไปนี่ล่ะ อืมสีมันบ่ จ้ะส่วนมากก็ใส่แต่วิธีต้มจ้ะเพราะว่าเป็นคนที่ อ่าใส่น้ำส้มสายชูจ้ะเพราะมันหาง่ายเนาะค่ะเนาะ มีติดบ้านไว้ตลอดนะคะคือแบบคิดอยากกินยำจั่งซี้ก็หยิบขึ้นมาเฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะ คันบักนาวนี่บางเทื่อบักนาวบ่มีในตู้เด้จ้ะ จ้ะนั่นเดือดแล้ว อ่าคันเฮาต้มบักพริกเฮาก็สิบ่สุกแรงเนาะค่ะเนาะ เอ้ยบักพริกเฮาก็สิบ่ บักพริกของเฮาก็สิบ่เผ็ดแรงจ้ะบ่ผิดโอ๊ยเนาะ โอเคจ้ะ ค่อยๆเด้อค่ะรีไฟลง อันนี้ลืมรีไฟจ้ารีไฟลง ต้มประมาณจัก สาม สี่ ห้านาทีก็ได้ค่ะเพราะว่า ไอ้นี่มันเข้ากันได้ก็แล้วนะคะเนาะ อืมไม่ ตำบ่ได้ตำละเอียดก็ดอได้บักพริกก็ได้ <laughs> สิเผ็ดแห้งโพด นะคะ นี่ละสูตรง่ายๆได้จะได้อื้อหอมให้ หอมจังหอมจังนะคะ อืมหาแต่แนวอ้วนยังค่ะ <laughs> หาแต่แนวอ้วนหากินอย่างเดียวค่ะเฮ็ดกินอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็แบบสูตรบ้านๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อ่ะเฮาสิพักน้ำน้ำซอสเฮาไว้เนาะค่ะเนาะ ให้มันแบบอ่าเย็นกว่าจักก่อนจักหน่อยเฮาก็จั่งค่อยอั่นสิมายำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับมาเนาะค่ะเนาะ จ้าตอนนี้น้ำยำเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็เย็นแล้วค่ะ นี่ล่ะมันก็สิออกมาเป็นจังซี่แหล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะซอสพริกผู้ใดอยากใส่ให้มันสีเข้มกว่านี้ก็ใส่ได้เด้อจ้าเด้อ โอเค วันนี้ก็ขออนุญาตใส่หม้อเก่าเด้อค่ะเด้อในการคนเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกเราก็ใส่ของที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะวุ้นเส้นนะคะแล้วก็ซีฟู้ดเนาะเฮ็ดซีฟู้ดกินค่ะยำซีฟู้ด ลูกชายกับสามีชอบค่ะเผ็ดๆอันนี้ก็กินได้พ่อใหญ่นั่นก็ได้แล้วก็ใส่ผักลงไปเด้อค่ะเด้อ ใส่ผักไปเลยมื้อนี้ก็สิมีขึ้นช่ายค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศเหลืออยู่ในตู้ <laughs> หน่วยเดียวจ้ะ <laughs> แล้วก็หอมบัวจ้ะหอมหอมหัวหอมใหญ่เฮานี่ล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะ นี่ใส่เข้าไปขึ้นช่ายกับปลูกไว้หลังบ้านนะจ้าบ่ต้องไปซื้อเขาเลยขึ้นช่ายฝรั่งนะคะภาษาอังกฤษเขาเอิ้นอีหยังบุบ่ฮู้จัก <laughs> หั่นล่ะขึ้นช่ายฝรั่งเนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็ นี่เห็นบ่ ก็สิใส่น้ำน้ำจิ้มมันเท่านั้นน่ะเนาะน้ำยำเติมน้ำยำลงไปเด้อค่ะเด้ออุ้ยหม้อมันแล่น เติมน้ำยำลงไปค่ะ น้ำยำมันสิออกเป็นรสปลาแรมปลาแรมเด้อจ้าเด้อ บักถั่วลิสงผู้ใดมีก็ใส่เด้อค่ะอยู่นี่ก็คือแบบ ปุ๊บปั๊บหาขึ้นมาจ้าว่าสิเฮ็ดก็ได้บ่มีถั่วลิสงแหมค่ะ ก็เลยบ่ได้ใส่คันใส่ถั่วลิสงนี่ก็สิหอมขึ้นกว่าเก่าหลายเนาะ แต่แซ่บบ่ยำที่เหลือเนาะนี่ค่ะเนาะนี่ เฮาก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เด้อค่ะเด้อ ได้เป็นอาทิตย์เลยก่อนใส่ก็เอามาอุ่นจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ผู้ใดมักเปรี้ยวลูกชายมักเปรี้ยวแหน่จักหน่อยสิบีบน้ำบักนาวใส่เพิ่นจักครึ่งหน่วยค่ะพาน้ำบักนาวลงไปนะคะเนาะให้มันได้มีกลิ่นบักนาวแต่มันสิได้หอมๆนี่ล่ะ อืม บางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่กินน้ำส้มสายชูเนาะค่ะ แต่ว่าสูตรนี้น้ำส้มสายชูสิบ่เหลือกลิ่นรุนแรงเด้อจ้าเด้อว่าตั้งแต่เฮาต้มมันออกเนาะค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวขอไป กินก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ